เริ่มกันเลยดีกว่านะคะ บทที่1เนี่ยสิ่งที่นักเรียนต้องเรียนเนี่ย ในเวลานักเรียนขึ้นม.4 ปุ๊บบทที่1นักเรียนต้องเรียนเลยก็คือธรรมชาติ นะคะ ธรรมชาติและพัฒนาการทางฟิสิกส์ เนาะอันนี้คือบทที่นักเรียนจะต้องเรียนเป็น base unit อยู่แล้ว นะคะ อ่ะมาเริ่มเลยที่หน่วยทางฟิสิกส์นะคะ ครูจะไม่เสียเวลาพูดเยอะเนาะ มาเริ่มที่หัวข้อที่1ก็คือเรื่องของหน่วย นะคะ หน่วยทางฟิสิกส์เนี่ยเราจะแบ่งออกเป็น2ประเภทก็คือ ประเภทที่1คือหน่วยฐานหรือ base unit นะคะ ประเภทที่2ก็คือหน่วยอนุพันธ์นะคะ หน่วยอนุพันธ์หรือ derived unit นะคะ หน่วยฐานกับหน่วยอนุพันธ์ทำไมต้องเรียน2หน่วยนี้จำเป็นค่ะ เพราะว่าใช้ไปในเรื่องของฟิสิกส์ตลอดเลยนะคะ หน่วยฐานกับหน่วยอนุพันธ์แน่นอน ทำไมต้องเรียน2หน่วยนี้ เพราะ2หน่วยนี้ต้องมีคสพก็คือความสัมพันธ์กันแน่นอนอยู่แล้วนะคะอ่ะมาดู หัวข้อที่1หัวข้อที่1ก็คือหน่วยฐาน นะคะ หน่วยฐานหรือ base unit เนี่ยถามว่า ทำไมเราจำเป็นต้องรู้จัก เขารู้จักกันทั่วโลกค่ะ หรือที่เรียกว่าหน่วย SI หรือหน่วยระหว่างชาติ นะคะ อันนี้จำเป็นที่เราจะต้องรู้จัก หน่วยระหว่างชาติมีทั้งหมด7หน่วยด้วยกัน มาดูหน่วยที่1 1.1 นะคะ หน่วยที่1ก็คือเรื่องของความยาว ความยาวไม่ว่าจะเป็นระยะทาง ไม่ว่าจะเป็นความสูงนะคะ อันนี้คือความยาว ความยาวหน่วยก็คือเมตร สัญลักษณ์ของเขาคือตัว m เล็ก เขียนให้ถูกนะคะ เป็น m เล็ก แต่ถ้าเป็น m ใหญ่เราจะอ่านเป็น prefix นำหน้าหน่วยก็คือเมกะนะคะ เดี๋ยวจะจำสลับกัน 1.2 ก็คือมวล มวลเนี่ยหน่วยก็คือกิโลกรัม นะคะ มวลหน่วยคือกิโลกรัม กิโลกรัม สัญลักษณ์แน่นอนค่ะ kg นะคะ สัญลักษณ์คือ kg นะคะ ต่อไปหน่วยที่3 หน่วยที่3คือเวลา เวลาหน่วยเป็นวินาทีนะคะ ไม่ใช่นาทีนะ วินาทีก็คือ s ครูบางท่านอาจจะเขียนเป็นแบบนี้ได้เหมือนกันนะคะ หน้าตาเหมือนกัน ความหมายเหมือนกันขอโทษหน้าตาต่างกัน แต่ความหมายเหมือนกันนะคะ เวลาหน่วยก็คือวินาที นะคะ 1.4 คืออุณหภูมิ อุณหภูมิโดยส่วนใหญ่เราจะใช้เป็นองศาเซลเซียสถูกไหม แต่อุณหภูมิของหน่วย SI เราจะใช้เป็นเคลวินนะคะ เคลวินก็คือตัว K ใหญ่นั่นเองเนาะ หน่วยที่ 5 ค่ะ 1.5 1.5 เป็นเรื่องของกระแสไฟฟ้า กระแสไฟฟ้าเนี่ยหน่วยมีชื่อน่ารักซะทีเดียวเลยก็คือแอมแปร์นะคะ แอมแปร์ตัว A ใหญ่นะคะ แอมแปร์ ต่อไป 1.6 คือความส่องสว่าง ความส่องสว่างเราไม่ใช้ลักซ์นะคะ เราใช้เป็นแคนเดลานะคะ อาจจะเป็นหน่วยที่ไม่ค่อยคุ้นเคย แต่ว่าจำเป็นที่จะต้องรู้ไว้นะคะ แคนเดลา หน่วยสุดท้ายของหน่วยฐานที่ต้องรู้จักค่ะนักเรียนก็คือปริมาณสาร ปริมาณสารหรือโมลนะคะ สัญลักษณ์ก็คือ MOL นะคะมาทวนกันอีกหนึ่งรอบ หน่วยของฟิสิกส์เนี่ยที่เราต้องทราบคือมีอยู่ 2 ประเภทหลักๆ ก็คือหน่วยฐานและหน่วยอนุพันธ์นะคะ ซึ่งหัวข้อที่ 1 คุณครูก็ได้นำเสนอเกี่ยวกับหน่วยฐาน ซึ่งเราจะเรียกชื่ออีกอย่างหนึ่งก็คือหน่วย SI หรือหน่วยระหว่างชาตินะคะ มีทั้งหมด 7 หน่วยหลักด้วยกัน ก็คือความยาวนะคะ มวล ความยาวเป็นเมตร มวลเป็นกิโลกรัม เวลาเป็นวินาที อุณหภูมิเป็นเคลวิน กระแสไฟฟ้าคือแอมแปร์ ความส่องสว่างคือแคนเดลา และปริมาณสารคือโมลนะคะ เดี๋ยววันนี้เอาเท่านี้ก่อนนะคะ คลิปหน้าเจอกันในเรื่องของหน่วยอนุพันธ์